สำหรับแนวคิดแล้วก็ที่มาของผลิตภัณฑ์สเปรดถั่วดาวอินคาผสมลูกเดือย สูตรน้ำตาลน้อยและลดไขมันนะคะ ปัจจุบันในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคอาหารของคนไทยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของอาหารเช้าแล้วก็อาหารว่างนะคะ ที่มีการบริโภคผลิตภัณฑ์พวกขนมปังหรือแครกเกอร์ แล้วก็มีการใช้ผลิตภัณฑ์สเปรดในการเพิ่มรสชาตินะคะ แต่อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์สเปรดตามท้องตลาดในปัจจุบัน ก็จะมีส่วนประกอบของน้ำตาลแล้วก็ไขมันค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์สเปรดให้มีน้ำตาลน้อยแล้วก็ลดไขมันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผู้บริโภคนะคะ ที่มาของการใช้ถั่วดาวอินคาแล้วก็ลูกเดือยเป็นส่วนผสมที่สำคัญ เนื่องจากว่าถั่วดาวอินคานะคะ เป็นถั่วที่มีองค์ประกอบของกรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้า 3 นะคะ ส่วนลูกเดือยก็เป็นธัญพืชที่มีสารอาหารครบถ้วน และก็ยังเป็นธัญพืชที่ปราศจากกลูเตนด้วยค่ะ จุดประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สเปรดถั่วดาวอินคาผสมลูกเดือย สูตรน้ำตาลน้อยและลดไขมันค่ะสำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์สเปรดถั่วดาวอินคาผสมลูกเดือยนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ลดน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะลดลงถึง 50% เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ใกล้เคียงตามท้องตลาดนะคะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ยังลดไขมันลงด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีองค์ประกอบของกรดไขมันโอเมก้า 3 6 9 ครบถ้วนนะคะ และไม่มีกรดไขมันทรานส์รวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากกลูเตนด้วยค่ะ ความยากของงานวิจัยนะคะ อยู่ที่การออกแบบส่วนผสมและกระบวนการผลิต เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อสัมผัสและรสชาติ เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจผลิตภัณฑ์สเปรดถั่วดาวอินคาผสมลูกเดือย สูตรน้ำตาลน้อยและลดไขมัน สามารถติดต่อได้ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ